เกิดสงครามสูงหลังจากที่สหรัฐอเมริกาได้ นำกำลังเข้ามาทำการซ้อมรบร่วมกับทางเกาหลีใต้อินโดนีเซียและทางฝั่งญี่ปุ่นในขณะที่จีนและรัสเซียก็สนับสนุนนะครับเกาหลีใต้ในการทำสงครามหากเกิดการปะทุขึ้นนี่คือ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้เสียงผมยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ เนื่องจากป่วยเป็นไข้หวัด หวัดลงคอ ตอนนี้เสียงก็ยังไม่ 100% ต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศโดยเฉพาะความขัดแย้งของมหาอำนาจนะครับที่กำลังเกิดขึ้นทั้งสหรัฐอเมริกาและทางฝั่งของจีน เริ่มต้นกระแสฮือฮาเป็นอย่างมากคณะผู้เชี่ยวชาญนาซาก็รุดทำการแจ้งไม่พบหลักฐานมนุษย์ต่างดาวนั้นเยือนโลก นะครับ เหตุการณ์คณะ นักวิทยาศาสตร์อิสระผู้เชี่ยวชาญนะครับที่ได้รับมอบหมายจากองค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาตินาซา ซึ่งกำลัง ตรวจสอบแหล่งที่มาของรายงานต่างๆเกี่ยวกับการพบนะครับปรากฏการณ์ผิดปกติที่ไม่อาจระบุได้นะครับเน้นย้ำยังไม่พบหลักฐานบ่งชี้ว่าแสงประหลาดที่ไม่สามารถอธิบายบนท้องฟ้าคือหลักฐานผู้มาเยือนจากดวงดาวอื่นแต่ไม่ตัดความเป็นไปได้ที่มันจะมีอยู่จริงนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งลางไม่ค่อยดีฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของจีนนะครับ ช่างฝูนั้นได้หายตัวไปกว่า2สัปดาห์นะครับคาดว่าจะโดนทำการสอบสวนหลังจากที่หายไปจากการประชุมซัมมิต นะครับในขณะที่เลือดขึ้นหน้าไต้หวันก็โต้อีลอน มัสก์นะครับว่าเป็นส่วนหนึ่งของจีนลั่นบ้านเมืองมีไว้ไม่ได้มีไว้ขายนะครับในขณะที่สื่อก็มีการจับตามองนะครับผู้นำของเกาหลีเหนือ กับวลาดาเมียร์ปูตินฮะที่พบกันที่ศูนย์ อวกาศรัสเซียนะครับคาดมีดีลับการซื้อขายอาวุธนะครับช่วยบดขยี้ยูเครน นับเป็นการเคลื่อนไหว ที่ทั่วโลกจับตามองเมื่อคิมจองอึนผู้นำของเกาหลีเหนือได้ออกมาเยือนรัสเซียในสัปดาห์นี้นะครับเพื่อพบกับวลาดาเมียร์ปูตินท่ามกลางสงคราม รัสเซียยูเครนที่ยืดเยื้อยาวนาน 18 เดือน โดยทั้งสองฝ่ายได้มีการหารือในประเด็นการทหารสถานการณ์การสู้รบในยูเครนรวมถึงความเป็นไปได้ที่มอสโกจะถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านอวกาศ เพื่อช่วยยกระดับโครงการดาวเทียมของทางฝั่งเกาหลีเหนือฮะที่ปรากฏว่าเกิดข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น ในขณะที่โปแลนด์ฮังการี สโลวาเกียนะครับประกาศแบนธัญพืชของยูเครน ต่อทันทีหลัง EU ไม่ต่ออายุคำสั่งห้ามให้มีการนำเข้า โปแลนด์ สโลวาเกีย และฮังการี ประกาศมาตรการ จำกัดการนำเข้าธัญพืชจากยูเครน หลังจากคณะกรรมาธิการยุโรปไม่ได้ขยายคำสั่งห้ามนำเข้าธัญพืชยูเครนสู่ 5 ชาติ ในยุโรปตะวันออกที่มีพรมแดนติดกับทางฝั่งยูเครน ยูเครนเคยเป็นหนึ่งในชาติผู้ส่งธัญพืชรายใหญ่ที่สุดของโลก ก่อนถูกรัสเซียรุกรานเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2022 ซึ่งทำให้ศักยภาพในการส่งออกธัญพืช สู่ตลาดโลกลดลงเป็นอย่างมากนะครับในขณะที่เซเลนสกี้ก็เยือนทำเนียบขาวในสัปดาห์หน้านะครับ มีลุ้นสหรัฐอเมริกาอัดฉีดความช่วยเหลือล็อตใหญ่ สหรัฐอเมริกาเตรียมมอบแพ็กเกจความช่วยเหลือล็อตใหญ่แก่ยูเครนในสัปดาห์หน้า ขณะที่ประธานาธิบดีโวโลโดมีร์ เซเลนสกี้แห่งยูเครนเดินทางเยือนทำเนียบขาวเพื่อพบกับ ประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับเจค ซิลแวนนะครับที่ปรึกษาด้านความมั่นคงของทำเนียบขาวแถลงว่าเซเลนสกี้จะเข้าพบกับบรรดาแกนนำสมาชิกสภากองเกรสจากทั้งสองพรรคการเมืองระหว่างอยู่ในวอชิงตัน รอยเตอร์อ้างข้อมูลเจ้าที่3คนระบุว่าสหรัฐอเมริกาอยู่ระหว่างการพิจารณา ส่งระบบขีปนาวุธนะครับยุทธวิธีซึ่งมีพิสัยทำการถึง300กิโลเมตรหรือไม่ก็จรวดหลายลำกล้องแบบนำวิถีซึ่งมีพิสัย ทำการสูงสุด70กิโลเมตรพร้อมระเบิดคลัสเตอร์นะครับที่ให้ยูเครนโดยอยาก จะให้อย่างใดอย่างหนึ่งหรือให้ทั้งสองอย่างเลยฮะเพื่อสนับสนุนใช้ในการโจมตี ในฝั่งของรัสเซียนะครับในขณะที่ Apple ก็ประกาศอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับแก้ปัญหา iPhone 12 ปล่อยรังสีเกินมาตรฐาน Apple ได้มีการประกาศว่ามีการอัปเดตซอฟต์แวร์สำหรับ Apple 12 ที่จำหน่าย ในฝรั่งเศสหลังมีข้อร้องเรียนเรื่องการปล่อยรังสีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเกินมาตรฐานนะครับขณะที่กระแสความกังวลที่แผ่ลาม ยุโรปบ่งชี้ว่าบริษัทอาจต้องชดใช้มาตรการเดียวกับสินค้าจำหน่ายประเทศอื่นๆด้วยนะครับหน่วยงานควบคุมคลื่นความถี่ของ ฝรั่งเศสได้มีการแถลง เรื่องอัตรา <coughs> เรื่องอัตราการดูดซับพลังงานจำเพาะนะครับของ iPhone 12 สูงเกินมาตรฐาน ที่กฎหมายฝรั่งเศสกำหนด ซึ่งนำสู่คำสั่งระงับการขายเกิดขึ้น Apple ได้ออก มาคัดค้านผลตรวจและย้ำว่า iPhone ผ่านการรับรองจากองค์การนานาชาติ หลายแห่งว่ามีคุณภาพตรงตามมาตรฐานสากลทุกประการแต่ก็รับปากวันนี้ว่าจะมีการอัปเดตซอฟต์แวร์เพื่อให้ได้มาตรฐานตามวิธีการตรวจที่ฝรั่งเศสนั้นมีการใช้อยู่นะครับในขณะที่รัสเซียพาผู้นำคิมจองอึน นะครับ ทัวร์ชมเครื่องบินทิ้งระเบิดนะครับขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกแต่ ไม่มีการทำข้อตกลงใดๆคิมจองอึนผู้นำของเกาหลีเหนือเดินทางไปชมเครื่องบินทิ้งระเบิดยุทธวิธีศักยภาพติด ระเบิดหัวรบนิวเคลียร์ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกและเรือรบของรัสเซียขณะที่โฆษกทำเนียบเครมลินยืนยันว่าทั้งสองฝ่าย ไม่ได้มีแผนทำข้อตกลงอย่างเป็นทางการใดๆระหว่างการเยือนของผู้นำโสมแดง คิมจองอึนซึ่งมีการเยือนกองทัพอากาศในรัสเซียอยู่ห่างจากเมือง ชาวลาดิวอสต็อกนะครับ ราวประมาณ50กิโลเมตรนะครับมีเซียเกซอยกูฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของรัสเซียทำหน้าที่เป็นไกด์นำชมระบบติดอาวุธนะครับซึ่งถือว่าเป็นเขี้ยวเล็บ หลักของกองทัพในการโจมตี อากาศยานของรัสเซียเช่นระเบิด ทิ้งเครื่องบินทิ้งระเบิดยุทธวิธีซู160ซู95ซู22 M3 ซึ่งมีศักยภาพในการติดอาวุธ นิวเคลียร์ด้วยนะครับอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจฮะปรากฏว่าเหตุการณ์ระทึก เกิดขึ้นฮะ นักบิน United Airlines นำเครื่องลดระดับอย่างกระทันหันหลังพบอากาศเกิดความกดดัน ระทึกเที่ยวบิน United Airlines มุ่งหน้าสู่โรมอิตาลีเกิดลดระดับลง 28,000 ฟุต ในเวลาไม่กี่นาที หลังพบปัญหาความกดดันในเรื่องของอากาศ ในลิเบียก็เกิดน้ำท่วมเรียกว่าเป็นสุดวิปโยคนะครับเขื่อนแตก ตายนับหมื่นคนเลยทีเดียวฮะโดนซัดลงทะเลไกลถึง100 กิโลเมตร น้ำท่วมลิเบียประชาชนเดอนานะครับภาคตะวันออก เผชิญกับมหันตภัยในพริบตามวลน้ำมหาศาลไหลบ่าถาโถมจากเขื่อนสองแห่งที่แตก ที่ลงมาราวกับสึนามินะครับถล่มบ้านเรือนได้รับความเสียหายคาดว่ามีคนเสียชีวิตนับหมื่นศพ เลยทีเดียวนะครับที่อังกฤษก็เตรียมมีการจ่อแบนสุนัขพิทบูนะครับ พันธุ์อเมริกันพิทบูหลังจากกัดคนเสียชีวิต อังกฤษจ่อแบนสุนัขพันธุ์พิทบูสายพันธุ์อเมริกันบูลลี่ XL นะครับภายในสิ้นปีหน้า หลังออกทำร้ายคนจนมีคนเสียชีวิตแล้ว1รายนะครับคนอเมริกันช็อกนะครับปรากฏว่าเจ้าที่มาจับงู3ตัวในโรงรถแต่กลับพบถึง20ตัว เจ้าของบ้านในรัฐแอริโซนาของสหรัฐอเมริกาแทบช็อกเมื่อเจองูหางกระดิ่ง3ตัวซ่อนอยู่ในโรงรถนะครับแต่พอเจ้าที่มาช่วยจับกลับช็อกกว่าเมื่อพบว่าจริงๆแล้วมีงูหางกระดิ่ง ซ่อนอยู่ในบ้านนะมากกว่า20ตัวเลยทีเดียวนะครับในขณะที่สาวอียิปต์ถูกฉลามกัดแขนขาด ในทะเลแดงนะครับหลังเข้าใจผิดคิดว่าเป็นปลาทูน่า นักท่องเที่ยวสาวชาวอียิปต์เคราะห์ร้ายถูกปลากัดนะครับขณะเล่นน้ำในทะเลแดงจนแขนขาดหลังเข้าใจผิดว่าเป็นเพียงปลาทูน่าเท่านั้นนะครับฮิวส์ แจ็คแมนนะครับประกาศแยกทางกับภรรยาหลังอยู่กินกันมานานถึง27ปี ฮิวส์แจ็คแมนพระเอกฮอลลีวูด นะครับ เวอร์รี่ประกาศแยกทางกับภรรยาเดโบราลีนะครับแจ็คแมน หลังแต่งงานอยู่กินกันมา27ปีและมีลูกด้วยกันถึง2คน ในเชิงปรากฏการณ์นะครับตอนนี้เรื่องของ Apple นะครับกำลังเป็นปัญหาเพราะว่านอกจากจะมีปัญหาที่ฝรั่งเศสซึ่งมีคลื่นรังสีที่รุนแรงออกมานะครับ Apple 12 นะครับหรือ iPhone 12 ปรากฏว่าถูกฝรั่งเศสนั้นทำการแบน อย่างเป็นทางการ การแบนของประเทศฝรั่งเศส นะครับเกิดขึ้นหลังจากที่มีการตรวจสอบพบว่ามีการเผยแพร่ แสงออกมานะกระทบสายตามากเกินปริมาณตอนนี้ Apple ก็ยอมรับฮะแล้วก็จะมีการออกซอฟต์แวร์ เพื่อลดความรุนแรงของแสงลงนะแต่อย่างไรก็ตามจนถึงขณะนี้ฝรั่งเศสยังไม่ได้มีการห้ามเลิกขาย iPhone 12 ฮะหลังจากที่มีข่าวนี้เกิดขึ้น ในเชิงงานสังเคราะห์ที่น่าสนใจฮะหลังจากที่วลาดาเมียร์ปูติน ผู้นำของรัสเซียได้เจอกับคิมจองอึนนะครับและมีการวางข้อตกลงกันบางประการโดยเฉพาะการ เอาธัญพืชนะครับเอาพืชเอาอาหาร แลกกับอาวุธ ในขณะที่ทางฝั่งสหภาพยุโรปก็โจมตีนะครับว่า คิมจองอึนนั้นก็จะนำอาวุธไปทำการสนับสนุนทางฝั่งของรัสเซีย นะครับสหรัฐเอาบ้างนะฮะก็นัดหมายให้ทางยูเครน มาเจอกับวลาดาเมียร์ปูติน ที่ผ่านมาในการประชุม G20 ที่นิวเดลีนะครับทั้งรัสเซียทั้งจีน ปูติน นะฮะแล้วก็สีจิ้นผิงไม่ยอมเข้าร่วมประชุมทำให้สถานการณ์ตอนนี้ก็เป็นไปด้วยความตึงเครียดฮะต่างฝ่ายต่างดัน นะครับที่จะให้เกิดสงครามนะครับโอกาสตอนนี้เกิดสงครามแล้วในฝั่งของสหภาพยุโรปนะครับและมีโอกาสเป็นไปได้สูง ในทะเลจีนใต้และในทะเลเกาหลีตอนนี้ก็มีโอกาสจะเกิดสงครามสูงหลังจากที่สหรัฐอเมริกาได้ นำกำลังเข้ามาทำการซ้อมรบร่วมกับทางเกาหลีใต้อินโดนีเซียและทางฝั่งญี่ปุ่นในขณะที่จีนและรัสเซียก็สนับสนุนนะครับเกาหลีใต้ในการทำสงครามหากเกิดการปะทุขึ้นนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจ ทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสานรักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปริศดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป